พี่คิดเข้ามาเมนว่าอยากจีบแฟนคลับพีรยาก็วีดเลยแบบ
<laughs>
ตำนานที่ยังมีลมหายใจว่ะ
ดูผมด้วยว่าหน้าผมเหมือนแม่ขนาดไหน
หรือว่าตำนานมันจะกลับมา
เออ
<laughs> ยังไม่ได้ไปไหนเลยครับ
เพราะตอนแรกเพราะเพราะเพราะในค
ถ้าเขาบอกว่าแยกทางอ่ะ
<laughs> มัน
อนเสิร์ตคอนเสิร์ตคนบอกว่าปิดตำนานพีรยาแต่เนี่ยคือตำนานที่ยังมีลมหายใจ
เอ อ
เหมือนกับว่าเหมือนกับว่าพอจะขึ้นคอนเสิร์ตใหญ่ๆแบบนั้นน่ะมันก็ไม่เลย
มันไม่เห็น moment นั้นแล้วอย่างเงี้ยเหรอ
เออใช่เพราะว่า บอกตามตรงอย่างสิงห์อะสิงห์ก็ไม่ได้เป็นคนที่ ถนัดการขึ้นคอนเสิร์ตขนาดนั้นสิงห์ไม่ได้ชอบสายโชว์สิงห์แบบ
อ่า เออ
สิงห์ passion ไปทางการแสดงหรือว่าเบื้องหลังมากกว่าในขณะที่คริสอะเขาพูดกับสิงห์ตั้งแต่แรกตั้งแต่เข้ามาทำงานในวงการเลยว่าอยากเป็นนักร้อง
แสดงมากกว่า อ๋อ
แล้วเวเขาอะเป็นศิลปินแบบเขาเป็นศิลปินแบบศิลปินเลยเพราะฉะนั้นการทำงานมันก็จะไม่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 ได้ตรงกันขนาดนั้นอยู่แล้ว
อ๋อ เออ อืมก็คือวันนี้สิงห์จะบอกว่าคริสสิงห์ยังมีอยู่แต่อาจจะได้เห็นในด้านการแสดง
อาจจะอาจจะทำงานคนละ part เฉยๆอะไรเงี้ยก็ยังอยู่ยังไม่ได้ไปไหนก็ยังยังนั่งเล่นเกมกันอยู่
เออ
แสดงว่าก็มีคนถามมาเยอะใช่ไหม
เลยเมื่อคืนก็ยังเล่นเกมอยู่ ใช่เยอะครับ เยอะเยอะมาก
เพราะว่าพี่เคยถามคิดคิดบอกว่าสิ่งที่คิดพูดบนเวทีคือคิดพูดเองโดยที่ไม่ได้เตรียมกับเรา
ใช่ก็คือ สิ่งเดียวที่คุยกันหลังเวทีเลยคือแบบว่าเหมือนกับว่า
คือเพลง
น้องก็จะพูดมาว่าอะไรนะเออคงไม่ได้มีโอกาสขึ้นคอนเสิร์ตใหญ่ระดับ Impact ขนาดนี้อีกในในอนาคตแล้วไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะมีโอกาสขึ้นอีกเมื่อไหร่เพราะงั้นต่อให้มีโอกาสขึ้นในอนาคตก็จริงมันอาจจะเว้นช่วงนาน
อืม
ก็เลยแบบว่าอยากทำออกมาให้เต็มที่ที่สุดอยากใส่ emotion อยากใส่ทุกอย่างที่ที่ที่คิดไว้ออกมาให้มากที่สุดอะไรแบบนี้มากกว่า
อืมตอนนี้ก็คือภริยาก็สบายใจได้ว่าคริสสิงห์
ก็ยังทำงานยังเล่นเกมด้วยกันอยู่เลย
เออ
วันก่อนเพิ่งจะนัดกินข้าวกันอยู่เลยซ้อมร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เออ
แต่คิดเอ้ยแต่สิ่งรู้สึกไงว่าหลายคนมองว่าสิ่งที่เราพูดไปบนเวทีแต่แฟนคลับก็เข้าใจถ้าเทียบกับคู่อื่นๆที่อาจจะรู้สึกว่า
เข้าใจผิดไปแล้ว
อ๋ออืมก็
เออ
ก็มีความเป็นไปได้ที่เขาจะเข้าใจผิดแต่สุดท้ายแล้วมันคือณ moment นั้นคือสิ่งที่สิ่งที่แต่ละคนพูดมันคือความจริงณ moment นั้นมันคือมันคือความจริงใจตรงนั้นว่าแบบเฮ้ย
มันคือคือความรู้สึกเราไง
ใช่มันคือความรู้สึกตรงนั้นว่าเอ้ยเราเราเราอย่างที่บอกไปมันคงไม่ได้มีโอกาสขึ้นเวทีใหญ่ระดับระดับ Impact
อืม
อีกในอนาคตอันใกล้อะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบเอาตาม feel ไปก่อน
อืมแสดงว่ามันเป็นการสื่อสารระหว่างเรากับแฟนคลับของเรา
ใช่เหมือนเหมือนกับว่าแบบเฮ้ย ก็อยากใส่เต็มไปเลยอ่ะอยากแบบทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าถ้ากลับมาร่วมงานกันหรือกลับมาเจอกันอีกเราก็ กับพี่คิด
ก็ยังทำงานกันอยู่เลย
มีใช่ไหมมีติดต่อมาใช่ไหม
ยังทำงานกันอยู่เลยครับผมแต่ว่าเนี่ยเอ่อก็ไม่แน่ใจว่าเป็นงานถ้าเป็นงานของพวกแบบขึ้นคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยก็น่าน่าจะยังไม่ใช่ช่วงนี้แล้วก็ช่วงนี้ผมถ่าย
ก็ เออ อืม
Shadow อยู่ด้วยอืม
โอเคเนาะโอเคขอบคุณครับ